ทางพิเศษศรีรัตน์หรือทางด่วนขั้นที่สองช่วงงามวงศ์วานพระราม 9 ระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ในแต่ละวันมีผู้ใช้ทางกว่า หนึ่งล้านสี่หมื่น คัน หากเดินทางโดยใช้ทางด่วนเส้นนี้ เมื่อขับรถเข้าทางด่วนงามวงศ์วาน จะต้องจ่ายเงินที่ด่านประชาชื่น หกสิบห้า บาท เมื่อผ่านด่านพระราม 9 จ่ายเงินอีก ยี่สิบห้า บาท รวมทั้งหมดต้องเสียเงิน เก้าสิบ บาท การจ่ายค่าผ่านทางหลายครั้งและมีราคาแพง ทำให้กระทรวงคมนาคมเลือกทางด่วนเส้นนี้เพื่อนำร่องลดราคา สำหรับอัตราค่าผ่านทางใหม่ที่มีการปรับลดลงนั้นจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ บาท โดยจะยกเลิกการเก็บเงินด่านประชาชื่นขาออกและด่านอโศกขาออก ซึ่งมีปริมาณรถหนาแน่น นอกจากลดราคาและยังจะช่วยทำให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้น ผู้ใช้ทางด่วนบอกว่าค่าทางด่วนเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง การลดราคาก็ช่วยผู้ใช้ทางได้ในระดับหนึ่ง แต่ควรพิจารณาทำในทุกเส้นทาง
ทางด่วนมันน่าจะลดได้ได้แล้วอ่ะ ซึ่งไปดูของเมืองนอกนะเมืองนอกถูกกว่าของเราอีก ใช่ไหม
เราอยากให้ลดอีกสักเท่าไหร่อะคะ
กก็ขอให้มันลดละกัน สองบาทก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ลด ใช่ไหม
เส้นทางไหนที่อยากให้ลดบ้างคะ
ก็เส้นทางยาวเลย
เส้นทางยาวคือเส้นเส้นไหนนะคะ
อาจจะถนนขึ้นจากถนนจันทร์เราไปลงที่ ของเชียงรากหรืออะไรเนี่ย น่าจะลดได้
ผมอาจจะไม่ได้ก็จริงแต่คนอื่นอ่ะมันมันคงได้ประโยชน์แหละ คือคือสำหรับผมอ่ะผมก็วิ่งยาวตลอดไง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ขึ้นตรงนั้นผมว่าน่าจะได้ประโยชน์อยู่
ค่ะ
คือการลดอ่ะมันได้ประโยชน์อยู่แล้วล่ะ
สำหรับพี่พี่อยากให้ลดตรงช่วงไหนไหมคะ
เออถ้าความคิดเห็นผมนะผมว่าช่วงไอ้ที่ไอ้ศรีรัตน์ใช่ป่ะฮะศรีรัตน์ที่ที่มาต่อกับเส้นเนี้ยผมว่าตรงนั้นน่ะน่าจะลดเพราะขึ้นศรีรัตน์มาก็หกสิบห้าแล้วมาตรงนี้อีกก็หกสิบห้าอีกเท่ากับร้อยยี่สิบ
แต่การลดราคาก็ต้องแลกมากับการขยายสัญญาสัมปทานทางด่วนขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองที่จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด และรายได้ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะลดลง เพราะต้องนำไปชดเชยให้กับผู้รับสัมปทานในการลดค่าผ่านทาง โดยต้องปรับสัดส่วนรายได้จากเดิมร้อยละ หกสิบ และ บี อี เอ็ม ร้อยละ สี่สิบ ซึ่งข้อสรุปการขยายสัญญาและการปรับสัดส่วนรายได้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา หากผ่านความเห็นชอบจะสามารถปรับลดค่าผ่านทางด่วนขั้นที่สองเหลือสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ บาทได้ภายในปลายเดือนสิงหาคมนี้ แต่กระทรวงคมนาคมอาจต้องเตรียมคำตอบสำหรับสังคมไว้ด้วยว่าการลดค่าทางด่วนเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชนผู้รับสัมปทานหรือไม่ วิภูษาสุขมาก ThaiPBS รายงาน